ครับนี่แค่ฝนตกโปรยๆนะครับ สภาพสนามแบดที่อ่าซี่ไม้ทำซี่ไม้ก็เจอน้องนะครับไม่สามารถเล่นแบดได้นะครับ ครับ ตีจู้ใครกันนะครับนะครับตีจู้กับเปียกเหมือนกันนะครับ ตีจู้กับเปียกนะครับ ไม่มีหลังคามุงว่าตีจู้ครับ ครับ สภาพนะครับ ก็ไม่สามารถทำการเล่นแบดได้แล้วนะครับแค่ตกเบาๆนะครับวันนี้นะครับวันที่ยี่สิบสี่ <coughs> ตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ นิดเดียวจริงๆครับ สภาพก็อย่างที่เห็นนะครับ ชุดไฟก็ เก่ามากนะครับ ผมเองก็ไม่หันเสียงวัดดวงเปิดนะครับเปิดไฟ กลัวตายเหมือนกันครับผม ครับ